Samsung Galaxy M32 มือถือแบตอึดคุ้มค่าอีกตัวจาก Samsung สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสือเสือนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Samsung นะครับเจ้า Samsung Galaxy M32 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ rumor ล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านก็ได้อีกทีหนึ่งนะครับคือหลังจากที่เจ้าตัว M32 ตัวนี้เนี่ยหลุดออกมาในเว็บไซต์ support ของทาง Samsung อินเดียเขาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจากข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับ เจ้าตัว Galaxy M32 เนี่ยก็ได้ผ่านการอนุมัติจาก FCC จากที่จีนเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรารู้ว่าการมาของเขาเนี่ยก็ใกล้จะเข้ามาทุกทีแล้วนะครับ จากการ approve ของ FCC เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับชาร์จไวเนี่ย 15 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่เขาจะให้เรามาเนี่ย ให้เรามาถึง 6,000 mAh เลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคอื่นๆเนี่ย อย่างตัวชิปเซตต่างๆเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เหมือนกับมีการประกาศอย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้เนี่ยชิปเซตที่เราจะได้ใช้นะครับในตัวของ M32 เนี่ยก็คือ Helio นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น G80 นะครับ ซึ่งสเปคเนี่ยก็ถือว่าเรียกว่ากลางๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัว RAM เนี่ยเราจะได้ RAM อยู่ที่6 GB นะครับ จะถูก ship มาพร้อมกับตัว Android 11 ด้วยนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวสเปคกล้องต่างๆเนี่ย คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเหมือนกับเจ้าตัว Galaxy A32 ที่เพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนี้นะครับ ส่วนคนที่สนใจอยากจะเช็คเจ้าตัว Model Number นะครับก็คือ SM M325F นะครับ ตรงนี้เนี่ยลองไป search ดูใน Database ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ส่วนสเปคหน้าจอเนี่ยที่เขาบอกว่าคลับคล้ายคลับคลากับเจ้าตัว Galaxy A32 เนี่ยนะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตเนี่ยมันใช้ตัวเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าจอเนี่ยคาดว่าจะไม่ได้ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้หน้าจอแน่นอน Full HD Plus นะครับ และมาพร้อมกับ 90 Hz refresh rate นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์กล้องหลักเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ อยู่ที่ 64 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ 8 ล้าน Ultra Wide นะครับ แล้วก็อีก 2 เซ็นเซอร์ก็เป็น 5 ล้านกับ 5 ล้าน แต่ว่าในความแตกต่างกันของเจ้าตัว A32 กับ M32 เนี่ยต่างกันอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ในเรื่องของ RAM นะครับ ในตัวของ A32 เนี่ยเขาจะให้ RAM เรามาถึง8 GB นะครับ แต่ว่าเจ้าตัว M32 เนี่ยอาจจะลดสเปคลงมาหน่อย แต่ว่ามีการเพิ่มแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าในตัวของ A32 เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 mAh เท่านั้นเอง ตัวนี้เนี่ยให้แบตเรามาถึง 6,000 นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกชาร์จไว 15 วัตต์นะครับ คือถ้าเราไม่ได้รีบเร่งมากๆเนี่ยก็เสียบชาร์จทิ้งไว้เนี่ยมันแป๊บเดียวก็เต็มสำคัญก่อนจบนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะถูก ship มาพร้อมกับรูหูฟัง Headphone Jack ด้วยนะครับ 3.5 ยังมีอยู่ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับผมเองนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า ก็คือตัวนี้เนี่ยยังรับรองช่องใส่ micro SD card อยู่นะครับ ส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ยลืมตกไปนิดนึงนะครับ อยู่ที่ 6.4 นิ้วนะครับ แล้วกล้องหน้าเนี่ยดีไซน์ก็คล้ายๆเหมือนเดิมเหมือนกัน แล้วก็กล้องหน้าจะอยู่ที่ความละเอียดเนี่ย 20 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว M32 เนี่ยที่ให้แบตเตอรี่มาเยอะแยะมากมายเนี่ยบวกกับชิปเซ็ต Helio G80 เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืม ใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe